สวัสดีครับพี่น้องสบายดีพี่น้อง นี่ก็คลิปที่สองเด้อพี่น้องกำลังจะกลับบ้านทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะกลับบ้านจะกลับที่พักแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี่ก็บ่มีคนนี่ก็ตอนนี้ก็ในตอน สามสี่โมงพี่น้องจะกลับบ้านแล้ว
สบาย สบายดี
สบายดีใช่สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออสบายดีพี่น้อง ได้ก็ สบายว่ามามามา มาเวียงจันทน์
ลำบาก ลำบาก
ตอนนี้อยู่ไสนี่ อยู่หนองคายพี่น้องอยู่ที่เก่าพี่น้อง ใกล้จะกลับบ้านแล้วพี่น้องสี่โมงใกล้สิสี่โมงแล้วพี่น้อง รอรถตู้มารับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทำบัตร เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้ากันพี่น้อง
ไปมาเขาได้กระเป๋าเจ็บเสีย จะจะไปวางไว้หันแล้วคนอื่นยกเขาจะ เขาก็เอาไปยัง
ตอนนี้ก็คลิปที่สองพี่น้องคลิปตอนกลับบ้านจะกลับบ้านทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เอา
ทำเสร็จแล้วเด้อ
เป็นนิสัยไม่ดีแล้วหนึ่ง
เตียวรถถ้าบอกฟังเตียวรถ
เร็วๆไม่ไปถ่ายตรงไหน
นี่ก็
ตรงนี้สิ นี่สิข้างหน้าสิ ถ่ายรูปมันต้อง
ตอนนี้ก็สะดวกสบายพี่น้องมาทำบัตรหรือว่ามา ทำบัตร เอ็ม โอ ยู สะดวกสบายนะพี่น้องนะ บ่ต้อง ขอแต่เอกสารมันครบพี่น้องเอ้ยนี่ คลิปที่สองนี่คลิปตอนสี่โมงเย็นพี่น้องสี่โมงเย็นหรือว่าสามโมงแลงนี่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่เสือก็อยู่ หนองคายที่เก่าที่เดิมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ข้ามไปเวียงข้ามไปเวียงจันทน์แล้วเมื่อเช้านี้ข้ามไปแป๊บเดียวเองพี่น้อง สะดวกสบายพี่น้องสะดวกสบายมา ทำบัตรขอแต่เอกสารครบหรือว่า นี่แหละพี่น้อง
เป็นเพื่อนกันนะ บูแต่ลูกกับน้องมานะ
มามามา
ถ่ายรูปกันถึงเลย
<laughs> เอาเอามาถ่ายให้มา
หนึ่งส
โอ้โห
อง มีเพื่อนแล้วเลย
<laughs> อ่าถ่ายให้มา
ถ่ายรูปไปดูกันปะ
ไปแม่ใหม่ไปไปปุ่นปุ่นไปพ่อใหม่ปุ่นปุ่น ไปเร็ว
เออถ่ายรูปกับพ่อหน่อย
มาไปหาพ่อเร็วปุ่น
เอา ไม่รักพ่อแล้วเหรอ
นี่อันนี้ก็คลิปคลิปคือคลิปที่สองนะพี่น้องทุกคนนี่นะพี่น้อง
ลาจุ
อันนี้ก็ชิ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อ่าดู นาย นายจ้างก็เรียกกันพี่น้องเรียกลูกน้องเรียกเอิ้นหาน้องลูกน้อง นี่ก็ผู้สาวนี่ สักผู้สาวจากเมียเขาบ่ฮู้ <laughs> อย่าลืมเด้อครับอย่าลืมกับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำพี่น้องกดติดตามให้นำพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็บ่าวเสริฐก็อยู่หนองคายพี่น้อง นี่ก็บริษัท คนอื่นเขาพี่น้อง เตรียมตัวจะกลับบ้านเตรียม ฝั่งพุ่งก็จะมีตลาดนะพี่น้อง ตลาดตลาดนัด โอ้โห นี่คือหนองคายพี่น้องเอ้ย หนองคายจังหวัดหนองคายหรือว่า บ่าวเสริฐก็บ่เคยมาบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องหากลับมาเห็นครั้งแรกครั้งในครั้งในชีวิต ว้าวพี่น้อง ตุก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 อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูแดนดูดูพญานาคกันพี่น้องนี่พญานาค นี่พญานาคที่เก่าที่เดิมพี่น้อง แต่ในคลิปนะคลิปที่สองพี่น้อง คลิปที่สองนี่ ใครไม่เชื่อก็อย่ามารับรู้เนี่ยพี่น้องมันมีจริงเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ พญานาค เมื่อเช้านี้ก็บ่เสร็จก็ถ่ายตรงนี้แหละพี่น้อง คลิปที่สองเด้อตอนนี้ ฮ้อนแล้ว ใช้ถ่ายพอพอใช้พอใช้ใช้ กอดคอด้วย โอ้ย
พอแล้วเอามาให้บัตร
เดี๋ยวไปเห็นหน้าปก พ่อลูก
ไม่เสียคะไม่เสียเที่ยวที่มาหนองคายหนูมีพ่อใหม่เพิ่มหนึ่งคน
<laughs> เออแน่
อย่าเขินสิคะ
<laughs>
เสื้อขาด
ไม่ค่ะจะโดนหน้า
เออเดี๋ยวตาบวช
โอ้ยฮ้อน
ลงโซเชียลใช่ไหม
ลงโลกโซเชียล
ลงโซเชียล
ใช่แล้วพ่อเจ้าอ่ะ ว่า แม่นบ่ อันนี้บ่แม่นนี่อ้ายเจ้า
ไม่
อันนี้อ้ายเจ้าอันนี้นะ <laughs> มามาถ่ายรูปกัน
เหนียว
ถ่ายรูปกันถ่ายกับแม่ไปถ่ายกับแม่ไป ไปถ่ายกับแม่ไปนู่นไปลูกไป ไปเร็วถ่ายกับแม่เร็ว เอา อืม บ่เห็นหมดได้เห็นเครื่องเดียว
เอาไป
เอา
ให้แอคเพื่อ
มันปีดอยู่ตรงปี ก็บ่เห็นตัวเห็นบ่เห็นมัน เอาโอเค โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง
ไปเรียนมา
เป็นกำลังใจให้หน่อยนะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ บ่มีหยังดอกพี่น้องคลิปมาทำบัตร มาทำบัตรทำ M เอ็ม โอ ยู พี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ